สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพครับคลิปนี้พี่โอบันทึกที่โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาสุขุมวิทนะครับอยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าเอกมัยซึ่งไปมาสะดวกตอนฝั่งตรงข้ามนี่มีท้องฟ้าจำลองด้วยที่นี่จะฉายภาพยนตร์อินเดียของบอลิวูดบางกอกเป็นประจำนะครับภาพยนตร์ที่พูดภาษาฮินดีมีพักครึ่งและวันนี้พี่โอก็มารอชมภาพยนตร์ฮินดีในสัปดาห์ที่เพิ่งผ่านไปก็คือสัปดาห์ของวันที่ 12 ตุลาคมภาพยนตร์เรื่อง Mission อะไรก็ไม่รู้ก็ยังไม่ได้ดูแต่ว่าตอนนี้พี่โอกำลังมีเวลาพอสมควรก่อนที่จะดูพี่โอก็จะทำคลิปคุยถึงภาพยนตร์เรื่อง นี่ Target เป้าเชือดนะครับชื่อภาษาอังกฤษว่า Target ชื่อภาษาไทย Target เป้าเชือดซึ่งเป็นภาพยนตร์ในการจัดจำหน่ายทั่วโลกของบริษัท Warner Brothers ซึ่ง Warner Brothers เนี่ยแต่ก่อนบ้านเราเราก็จะเห็นแต่หนังฝรั่งเป็นหลักนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขามีทั้งหนังจีน คือล่าสุดเราได้ดูเรื่องอะไรหนังจีนเรื่อง เมียผมหายในหมู่ดาว Lost in the Star และนี่ก็มี หนังญี่ปุ่นเขาก็มีนะพี่โอคุ้นๆจำไม่ได้แล้วว่าอะไรบ้างนะครับรู้สึกจะหลายเรื่องแต่อันนี้เป็นหนังเกาหลีซึ่งพี่โอเพิ่งจะดูเกาหลีเป็นครั้งแรก ในตรา Warner แหละเรื่องนี้เขาจัดฉายรอบสื่อมวลชนที่ M Quartier นะครับพี่โอได้ไปดูหลายวันแล้วตั้งแต่วันพุธที่แล้ววันพุธที่ 11 นะครับซึ่งกว่าที่หนังจะฉายเนี่ยหนังจะฉายวันพฤหัสบดีที่ 19 มันมีเวลาเหลือพอสมควรแล้วพี่โอก็ทำคลิปสัปดาห์ที่ผ่านมาเกือบครบและขาดหนังอินเดียที่กำลังจะดูนี้เรื่องเดียวก็ดีใจที่ได้คุยถึงเรื่องนี้ก่อนเป็นเรื่องแรกของในบรรดาหนังที่เข้าวันที่ 19 ตุลาคมนะครับเพราะว่า สัปดาห์ที่ 19 ตุลาคมนี้มีหนังเข้าเยอะมากเข้าถึง 10 เรื่องดูกันไม่หวาดไม่ไหวแน่นอนครับก็ยังดีที่มีเรื่องนี้ให้คุยเป็นเรื่องแรกและเดี๋ยววันจันทร์ก็จะมีเรื่องของลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ โรเบิร์ต เดนิโรคุยเป็นเรื่องที่ 2 The Killer of Flower Moons และ ก็จะได้ทยอยทำได้นะครับที่เหลือก็พอที่จะสบายใจทำวันละคลิป 2 คลิปไม่ต้องมาแออัดเหมือนอย่างที่หวาดกลัวตั้งแต่แรกนะครับเรื่องนี้นำแสดงโดยซุนเยชุน ซุน เยพี่โอขออนุญาตไม่ออกเสียงชื่อนักแสดงได้ไหมใครที่ดูซีรีส์น่าจะรู้จักคุ้นเคยกับเธอเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเธอแสดงซีรีส์เยอะมากและเป็นคนที่ค่อนข้างดังส่วนตัวพี่โอไม่ได้ดูซีรีส์แล้วพี่โอก็มีปัญหาเรื่องการออกเสียงชื่อคนเกาหลีแต่ผู้กำกับออกเสียงง่ายครับผู้กำกับชื่อพักฮีกร เห็นชื่อภาษาไทยอยู่ก็ออกเสียงง่ายมากพักฮีกรแต่ว่าพวกชยอนชเยฮยุนฮวาอะไรพวกนี้พี่โอออกเสียง ไม่สะดวกนะครับในชื่อในเรื่องชื่อซูฮยอน ก็ยังพอจำได้เพราะว่าเขาพูดชื่อนี้บ่อยเราก็ออกเสียงตามเธอเป็นคนที่ชอบซื้อสินค้ามือสองพี่โอเล่าเรื่องย่อก่อนเลยเรื่องนี้เป็นหนังประเภทอาชญากรรมลึกลับและระทึกขวัญคะแนนใน IMDb ได้อยู่ที่ 6.8 น้อยมากเลยพี่โอดูเรื่องนี้จบแล้วพี่โอเห็นว่าคะแนนเฉลี่ยใน IMDb มันไม่ควรจะน้อยขนาดนี้รายได้ก็ยังน้อยอยู่นะครับคือ3ล้านเหรียญสหรัฐแต่ความดีของหนังเรื่องนี้พี่โอดูแล้วพี่โอตื่นเต้นตกตะลึงตาค้างจะบอกว่าเป็นหนังอาชญากรรมระทึกขวัญที่น่ากลัวกว่าหนังผีอีกคือปกติพี่โอเป็นคนที่ไม่กลัวผีนะถ้าจะให้ดูหนังน่ากลัวก็ต้องเป็นหนังที่นี่ข้างหลังมีโฆษณาฮาโลวีนด้วย ถ้าจะให้น่ากลัวก็ต้องเป็นหนังเกี่ยวกับฆาตกรโรคจิตอย่างพวกซอเทนอะไรเงี้ยแล้วก็พวก หนังผู้ร้ายแบบอย่างเรื่องนี้ก็คือมันไม่เชิงฆาตกรโรคจิตแต่ว่ามันเป็นโรคจิตที่คอยติดตามตัวเรานะครับมันพอดูจบเรื่องนี้พี่โอก็ไม่อยาก spoil นะครับก็จะพูดเรื่องย่อโดยที่ไม่ spoil ก็คือการสั่งซื้อสินค้ามือสองเราอันนี้มันกระทบกับคนทั่วๆไปหมดเลยนะเพราะพี่โอเองก็เป็นทั้งคนขายของมือสองแล้วก็เป็นทั้งคนซื้อของมือสองด้วย เราก็เคยเจอคน ที่หลอกลวงมากมายเคยเจอเราในฐานะผู้ขายเราก็เจอลูกค้าที่มีปัญหา เราในฐานะผู้ซื้อเราก็เจอพ่อค้าแม่ค้าที่มีปัญหาบ่อยครั้งนะครับทุกคนที่เคยซื้อสินค้ามือสองมักจะเจอเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์อย่างนี้และในเรื่องนี้เขารวบรวมเหตุการณ์ต่างๆที่หลายๆคนเจอเอามาแบบว่าใส่ไว้ในคนคนเดียวแหละซึ่งก็ถือว่าเธอคนนี้เป็นคนที่ชอบซื้อสินค้ามือสองแล้วเธอก็จะเจอปัญหาพอเธอเจอปัญหาเธอไม่ยอมครับปกติคนเราหลายๆคนคนทั่วไปเนี่ยพอเจอปัญหาแล้วเงินนิดเงินหน่อยหรือเงินไม่มากนักอาจจะสมมติว่าอย่างเราเนี่ยหลักพันก็กระเทือนแต่ว่าบางทีหลักพันเราก็ยอมที่จะเสียไปเปล่าๆโดยที่ไม่ไปต่อสู้ดิ้นรนเรียกร้องซึ่งมันอาจจะเสียหายมากกว่านั้นนะครับถ้าเราไปเสียเวลากับมันเราก็ปล่อยผ่านคนทั่วไปเขาปล่อยผ่านเวลามีปัญหาใดๆ แต่เธอไม่ยอมปล่อยผ่านพอเธอไม่ยอมปล่อยผ่านเนี่ยไอ้คนที่มันคิดจะโกงคนที่มันเลวยังไงมันก็เลววันยังค่ำนะครับมันก็ ขู่คุกคามเนี่ยก็จึงเป็นประเด็นที่พี่โออยากพูดว่าหนังสิ่งที่หนังเรื่องนี้ทำได้ดีมากก็คือเรื่องของ อุทาหรณ์ในการซื้อสินค้ามือสองรวมทั้งในการขายด้วยแล้วก็2ก็คือเรื่องที่เราจะต้องเผชิญกับคนที่โรคจิต คุกคามละเมิดความเป็นส่วนตัวแล้วก็ทำให้เราอยู่อย่างหวาดกลัวซึ่งทั้งสองประเด็นนี้พี่โอเจอกับตัวเองพี่โอถึงได้อินกับเรื่องนี้มากถึงได้บอกว่าเรื่องนี้มันได้น่ากลัวมากน่ากลัวกว่าหนังผีทั่วไปอีก คือ มันก็เหมือนพี่โอเล่าเรื่องย่อให้ฟังแล้วนะว่าเธอไม่ยอมเธอก็พยายามที่จะหาเรื่องพอเธอหาเรื่องโดนหาเรื่องกลับโดนคุกคามโดนขู่เอาชีวิตโดน สารพัดซึ่งในหนังเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของไอ้โรคจิตคนนี้มากขนาดไหนนะครับและเรื่องมันไปไกลกว่านั้นมันเตลิดกว่านั้นมันพีคมันแรง มันไปเกินกว่าที่เราจะจินตนาการแล้วมันก็เกินกว่าที่เราจะได้เจอในชีวิตประจำวันว่าไอ้พ่อค้าแม่ค้ามือสองชั่วๆเนี่ยมันสามารถทำได้ถึงขนาดนี้และไม่แน่นะครับว่าถ้าเราไปยุ่งกับมันมันอาจจะทำได้ถึงขนาดนี้จริงๆก็ได้กฎหมายบ้านเมืองทำอะไรไม่ได้แม้แต่ call center ยังทำไม่ได้เลยเราก็ยังคงเคยเจอตำรวจที่บอกกับเราเวลาเจอ call center เขาบอกว่าอย่ามาทะลึ่งกับผมให้ไปทะลึ่งกับชาวบ้านเราก็รับกรรมสิเพราะว่าเขาให้เราเขาให้ไอ้ call center มาทะลึ่งกับเรานะครับก็ เราจะไปพูดอย่างเขาก็ไม่ได้เพราะว่าเราไม่ใช่คนใหญ่คนโตอย่างนั้นเราก็ได้แต่ต้องทำตามคำแนะนำก็คือตัดสายทิ้ง ไม่สามารถทำอะไรได้ก็คือก่อนที่เราจะเสียผลประโยชน์ให้เราตัดสายทิ้งอย่างเดียวแต่ถ้าเราเสียผลประโยชน์ไปแล้วทำยังไงล่ะมันทำอะไรไม่ได้อะเพราะว่าไม่มีใครทำอะไรให้เราได้นะครับมันถึงเป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าเชื่อ ก็พูดคติของแขกดีไหมว่าอย่ารับอย่าลองอย่ารู้ แล้วมันจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือหนังที่ดีที่สุดที่พี่โอคือมันโดนพี่โอมากในเรื่องนี้ใน2เรื่องนี้พี่โอถึงให้เรื่องนี้ได้ถึง9เต็ม10นะครับจะไม่สปอยละไปหาดูกันเอาเองเพราะว่านอกจากเรื่องปัญหาในการซื้อสินค้ามือสองแล้วปัญหาเรื่องการถูกคุกคามการถูกติดตามตัวเนี่ยพี่โอก็เคยเจอพี่โอเคยมี ข้อความในโซเชียลที่ทักมาทาง Messenger ทาง YouTube TikTok อะไรก็ได้ที่คนที่ติดต่อกับพี่โอเนี่ยใช้โปรไฟล์ที่เป็นอวตารเป็นรูปดาราเป็นรูปการ์ตูนแล้วก็มาขู่คุกคามมันไม่เชิงที่จะเอาชีวิตหรอกก็คือปั่นพี่โอเล่นอะปั่นให้ตกใจเล่นว่ารู้รายละเอียดของพี่โอมากขนาดไหนมากขนาดว่าสมมุติว่าวันนี้พี่โอมาอัดเสียงที่เมเจอร์สุขุมวิทแต่ว่าอย่างอันนี้มันไม่เป็นความลับนะเพราะพี่โอนั่งอยู่ท่ามกลางคนมากมายแต่ว่ามันเป็นความลับอย่างที่พี่โอกำลังแชทคุยกับใครในโทรศัพท์เนี้ยเขาสามารถเห็นข้อความคือเดินผ่านและเห็นว่าพี่โอกำลังพิมพ์ว่าอะไรแล้วก็มาทักพี่โอในอีกชั่วโมงในอีกไม่กี่อึดใจต่อมาแหละว่าเห็นนะว่าพี่โอกำลังพิมพ์ข้อความนี้ไปถึงคนนี้อะไรประมาณเนี้ย ฟังดูแล้วมันน่ากลัวมากนะครับคนแบบนี้คือพี่โอเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วพี่โอก็สิ่งที่ทำได้ก็คือไม่โต้ตอบก็คือบล็อกอย่างเดียวเพราะว่าเรารู้ว่ารัฐบาลราชการหน่วยงานราชการ ทหารตำรวจหรือใครก็ตามที่เป็นผู้มีอำนาจเนี่ยไม่สามารถช่วยอะไรเราได้อย่างแน่นอนครับก็ใครมีวิธีการดีๆที่จะจัดการกับพวกหลอกลวงทุจริตขี้โกงในการซื้อขายสินค้ามือสองและสามารถมีวิธีการจัดการกับพวกที่โรคจิตขู่คุกคามละเมิดความเป็นส่วนตัว หลอกติดตามเราโดยที่ เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนนะครับเราทำได้แค่บล็อกแค่แบนแต่เขาก็สร้างเฟซใหม่สร้างอวตารใหม่ขึ้นมาปั่นเราอีกได้ก็เป็นจริงมันจึงเป็นหนังที่พี่โอชอบมากเพราะว่ามันนำเสนอ2ประเด็นนี้ได้อย่าง โหดร้ายมากมัน <laughs> เรายิ่งกลัวอยู่แล้วยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่คือบางทีเราก็คิดที่จะตอบโต้นะครับแต่ว่าพี่โอเห็นว่ามันเสียเวลาที่จะตอบโต้พอมาดูเรื่องนี้หมดกันไม่ต้องตอบโต้และใครจะทำอะไรก็ช่างมันก็ไปดูหนังเรื่องนี้เถอะสนุกจริงๆครับ ก็เท่ากับว่าพี่โอผ่านเรื่องนี้เป็นหนึ่งเรื่องแล้วนะเหลืออีก9เรื่องในสัปดาห์วันที่19ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับคลิปนี้เนื่องจากว่ามีโฆษณาแฝงอยู่ด้านหลังของเมเจอร์ซีเนเพล็กเอกมัยดังนั้นพี่โอก็จะไม่ตัดต่อนะครับลงโพสต์อย่างนี้เลยนี่หน้าปกโปสเตอร์อย่างนี้นะอาจจะฉายจำกัดโรงเพราะพี่โอไม่เห็นโปสเตอร์ตามโรงหนังต่างๆเลยเป็นรูปของ คุณซุน ชินชินเฮ <laughs> ไม่รู้ไม่ออกเสียงไม่อ่านชื่อกันแล้วกันซูฮยอนนะครับจากผู้กำกับพักฮีกร พบกันในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆครับถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสวัสดีครับ